ขนาดเหมาะมือนะครับกระทัดรัดนะครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของเมนูส่วนของ Memory Card นะครับ เราก็กดเลื่อนหา แล้วก็ในส่วนของตัว บลูทูธนะครับ ที่สามารถเชื่อมกับมือถือ มีในส่วนของช่องนะช่องเสียบตัวนี้ก็ที่ชาร์จไฟเนาะก็จะเป็นไฟแบบไมโครเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็จะมีช่องในส่วนของเขาเรียกว่าเสียบ Memory Card นี่เปิดให้ดูนะครับ เปิดก็จะมีเสียง มีเสียงแบบ
Bluetooth mode.
มีเสียงนี้นะครับพอเราเปิดมาก็จะ มีไฟนะมีไฟด้วยนะครับ ไฟกับ และในส่วนของมือถือนี้นะครับ ระบบเนี่ยก็จะมีการแจ้งนะตรงในส่วนของแบตของในส่วนของ Energy เนี่ย ระบบก็จะแสดงให้เห็นในมือถือเราด้วยนะครับ ว่า มีแบตเหลือเท่าไหร่เห็นไหมครับ ก็จะมีแจ้งเตือนข้างบนนะเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะ อันนี้เชื่อมเราก็ทำการเชื่อมไม่ยากครับ เชื่อมไม่ยากแล้วก็เปิด เห็นไหมครับ เสียงก็โอเคนะครับเนี่ย